สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสบายดีกันสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะ ป้า meow มาฮอดบ้านแล้วตอนนี้ป้า meow อันไปช้อปปิ้งมาวังหันหนึ่งอีกแล้วเมื่อวานก็ไปช็อปมื้อนี้ก็ช็อปอีกแล้วจ้าเมื่อวานนี้ช็อปของกินของเล่นของหยังเนาะจ้าแล้วก็กับข้าวลุงพร้อม แต่มื้อนี้ป้า meow ไปช็อปร้านไทยเด้อจ้า เดี๋ยวป้า meow มาให้เบิ่งว่าป้า meow ได้หยังในจากร้านไทยเนาะจ้าเนาะมาหาไปเบิ่งกันเลย แกะออกจากถุงเลยจ้ามา อันดับแรกนี่หยังเนาะป้าน้ำโออิชิเด้อป้า meow กินไปแล้วเนี่ย อยากกินอีกไหม มันสิเบิดแล้วล่ะ จ้ามาเลย ถุงแรก อันนี้ถุงแรกเลยจ้ะว่าป้า meow ได้หยัง เบิ่งรีวิว ของสำคัญพี่น้องทายว่ากล่องนี้คืออหยังเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวป้า meow สิมาเปิดเฉลยตอน ท้ายๆคลิปเนาะจ้ะ สิมาให้เบิ่งอันนี้เก็บไว้ก่อน ป้า meow ก็ไปได้หอยเชอรี่มาด้วยจ้าเอามาไว้อันเทศตำบักฮุงใส่น้ำตำบักฮุงเนาะจ้ะ ไปได้ของโปรดมาอีกแล้วจ้าเห็ดเพาะแช่แข็งเนาะจ้ะเนาะป้า meow ก็สิมาแช่แข็งต่อเนาะจ้าไว้แต่กินหน้าหนาว นี่ก็เห็ดเพาะเนาะจ้า อันนี้ถุงนี่หมดแล้วเนาะ อ่ะเบิ่งถุงต่อไป meow ไปเอามาม่าเผ็ดมา มาม่าเกาหลี มาม่าเกาหลีมาม่าเผ็ด มาม่าเผ็ดป้า meow ได้มาสองห่อเนาะจ้ะเนาะป้า meow ไปเอามาสองห่อเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ อันบ่เผ็ดก็สามห่อเนาะแต่ว่าอันมาม่า อันไทยป้า meow ยังมีอยู่ลังนึงเนาะจ้ะเนาะนี่ก็เป็นมาม่าเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นมาม่าเดี๋ยวป้า meow สิมาเฮ็ดคลิป กินกับมาม่าเนาะ ไปได้ เถ้าแก่น้อยมาหนึ่งถุง ไปได้แคบหมูเนาะจ้ะมาไว้จะกินกับตำบักหุ่ง ไปได้เส้นขนมเส้นมาอีกแล้วจ้าขนมเส้นเส้นขนมเส้นมาอีกแล้ว ยังมีอยู่แต่ว่าป้า meow เอามาเพิ่มเนาะจ้ะเนาะเอามาไว้เพิ่มเนาะจ้ะ ไปได้อัน เม็ดก็เอิ้นเม็ดเอียงก็ ไข่มุกมาเฮ็ดอัน ชาไข่มุกกินเนาะจ้ะนี่ไข่มุกจ้ะเดี๋ยวไปได้มา ไปได้ผงลาบมาไว้จะกินกับแจว ผงลาบหนึ่งอันแล้วจ้า ไปได้ยังมาอีกนี่กระปุกอันนี้เด้อ อันนี้กระปุกอันเนี้ยก็น้ำพริกแกงป่าผมมีเอาสิมาไว้แกงป่าน้ำพริกแกงป่า แล้วก็อีกกระปุกหนึ่งก็เป็น ผัดพริกขิงเนาะจ้ะเนาะ เด้อแกงปลากับผัดพริกขิงเนาะจ้ะ ไล่กลับไปได้ปลาแดกซับ ถุงหนึ่ง อันนี้ก็7 ปอนด์นะจ๊ะเนาะถุงนี้7 ปอนด์ถุงนี้ปลาแดกซับปลาร้าบอง แซ่บอินเตอร์มหาสารคาม นี่เนาะปลาแดกปลาร้าสับเนาะจ้ะกินกับแจวกับปีก็ไปได้เม็ดกระถินจ้ะเม็ดกระถิน เม็ดกระถินหนึ่ง ไปได้อันน้ำใบยะนางมาไว้อีกกระป๋องหนึ่งเนาะจ้ะ แล้วก็ไปได้อัน กาดีกระเทียมเจียวไม่ทะลุง ลุงเรามากระเทียมเจียวเพราะวันเกาหมดแล้วกระเทียมเจียวนะจ๊ะ แล้วก็ไปได้ ปักคุ้งจ้ะปักคุ้งปักคุ้ง หน่วยใหญ่ใหญ่หน่วยนี่แม่จ้ะ ป้าเหมียวสิมาเฮ็ดตำบักคุ้งเนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะอันนี้ก็เมดถุงละ เมดถุงละจ้ะ ซ้ำนี่เนาะจ้ะที่ป้าเหมียวไปได้มา70 70บ่แม่น88 88ปอนด์31เพน เท่านี้ ของที่ป้าเหมียวได้มาเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้าเหมียวสิโอ้ย มาเปิดอันสุดท้ายให้เบิ่งว่ามันคือหยัง พี่น้องทายว่าเป็นหยังจ้า มาเบิ่งกันเลยว่ามันคือหยังจ้า แตนแตนแตนอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วค่ะ แนวแซ่บเด้อจ้าอีกแล้ว อันนี้ของศรีสะเกษเด้อจ้าทุเรียนของศรีสะเกษเด้อจ้า อันนี้ทุเรียนของศรีสะเกษป้าเหมียวบ่เคยกินเนาะจ้ะของอันภูเขาไฟป้าเหมียวบ่เคยกินป้าเหมียวก็เลยสิมาลองว่ามันแซ่บบ่ป้าเหมียวกินแต่ว่าอันของหยังเกาะ เอ๊ะของหยังเกาะเทื่อที่แรกป้าเหมียวเอาหยังมาเนาะอัน หยังเกาะ ภูหยังนี่ล่ะ ป้าเหมียวจำบ่ได้สร้างมันเถอะอันใดก็สร้างมันเถอะอันนี้แต่ว่าอันนี้ ของอ่าน ภูเขาไฟเนาะจ้ะ เบิ่งมีแต่ภูงามๆพี่น้อง อยากน้ำป่าบ่จ้า อุ้ย เนื้อโอเคเลยเนื้อมันโอเคเลยจ้ะ มาให้เบิ่งกันเลยจ้ะมาเบิ่งกันเลยป้าเหมียวกินไปแล้วผู้หนึ่งนะอันอยู่น้ำลานน้องเขาเนาะจ้ะ มาเด้อชิมเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งป้าเหมียวชิมให้เบิ่งแล้วจ้ะ กัดเลยบ่หั่นเนี่ยอ๋อ อืม ภูเขาไฟแซ่บ ป้าเหมียวมัก ป้าเหมียวกินนั่น รู้สึกว่าเดือนเนี่ยป้าเหมียวกินทุเรียนสองเทื่อละ กล่องหนึงมันก็17ปอนด์88เพนหรือใดนี่แหละตีไปซะอัน18ปอนด์เนาะกล่องหนึงเนาะจ้ะ อืมอืม อืม แซ่บๆพี่น้อง อืม อืม แซ่บขนาด แซ่บ หวาน เนื้อกำลังกินดีพอดีเลย โอเคเลย โอเคเลยจ้ะพี่น้อง ป้า meow ก็มารีวิวให้เบิ่งว่าป้า meow ได้หยังมาจากอันร้านไทยอีกเนาะจ้ะ กะผู้ใดมักคลิปป้า meow กะอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ป้า meow แหน่เด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันจ้า คันนั้นป้า meow เข้าไปตอบคอมเมนต์ผู้ใดช้าก็ขออภัยแหน่เด้อจ้าเด้อ แต่ว่าป้า meow ก็ไปอยู่เด้อจ้าบ่แม่นบ่ไปป้า meow ก็ไปตอบไปอันไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผู้นั้นผู้นี้อยู่เด้อจ้าเด้อ ยังไงก็ขอฝากช่องนี้เด้อจ้า มิก meow Channel in UK เด้อจ้าเด้อ อันช่องเดียวกันนั่นล่ะจ้าแต่ว่าป้า meow อันเปลี่ยนชื่ออันข้างหลังเล็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ มันก็คืออันช่องมิก meow นั่นล่ะจ้ามิก meow Channel in UK มันก็คืออันเก่านั่นล่ะจ้าอันเก่ามันเป็นมิก meow Channel แม่นบ่จ้าบัดทีนี้อันมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะจ้ามิกภาษาไทย meow ภาษาอันอังกฤษ อันขอโทษจ้ะมิกภาษาอังกฤษ meow ภาษาอังกฤษแล้วก็ Channel ภาษาอังกฤษเนาะจ้ะบัดทีนี้ป้า meow ก็เปลี่ยนมาเป็นมิกภาษาอังกฤษ meow ภาษาไทย แล้วก็ Channel ภาษาไทย แล้วก็ in UK เป็นภาษาอังกฤษเนาะจ้ะเนาะ มันก็เป็นอันเดียวกันกับของป้านี่แหละจ้า จังไดป้าก็ขอฝากเลยเด้อจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันจ้า โอเคจ้าส่ำนี้ละจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณหลาย ๆ จ้า ขอบคุณจ้า